ครับมาแล้วครับ อีกหนึ่งลำนะครับในค่ำคืนวันนี้ เป็นเรือไฟของ อำเภอโพนสวรรค์นะครับ เรือไฟนะครับตะเกียงนี่น่าจะ ไม่ต่ำกว่า 15,000 ดวงแล้วครับน่าจะไม่ต่ำกว่านี้ครับ เป็นรูปเรือสุพรรณหงส์นะครับที่มีความสวยงาม ดวงไฟนั้นมีสีเหลืองอำพันนะครับ สีเหลือง อมส้มครับสวยงามครับ เป็นรูปเรือสุพรรณหงส์ แล้วก็มีรูป พระบรมสาทิสลักษณ์นะครับเป็นรูป เหมือนนะครับ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยพลังกูลรัชกาลที่ 10 นะครับ และ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระพันปีหลวงนะครับ และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับพระมหาชนกาธิเบศร บรมนาถบพิตรนะครับและ เป็นรูปพระธาตุนะครับ ทั้ง 7 พระธาตุพระธาตุประจำจังหวัดนครพนมแล้วก็ประจำวันเกิดทั้ง 7 พระธาตุนะครับ ก็มีรูปองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า พญาศรีสัตตนาคราชนะครับสวยงามครับ สวยจริงๆครับ เดี๋ยวขยายภาพขึ้นไป สวยครับ
เราดักตรงนี้หรือว่าเราไปดัก
ครับตอนนี้เข้ามาอยู่ที่ หน้ากล้อง วิดีโอแล้วนะครับ สวยงามมากครับ1 ปีนั้นก็มีแค่ <coughs> ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับก็คือในวัน 15 ค่ำเดือน 11 นะครับที่ จะได้มีโอกาสชม เรือไฟ ซึ่งมีที่เดียวนะครับของประเทศไทยที่จัดการบูชา ด้วยประทีปหรือดวงไฟนะครับบูชาองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์เสด็จลงมาจาก สวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะครับ นี่ครับ สวยงามครับ สวยงามมากครับ เรือไฟของอำเภอโพนสวรรค์นะครับ เป็นรูปเรือสุพรรณหงส์ ทั้งลำนะครับ แล้วก็มีรูป พระบรมสาธิสลักษณ์นะครับขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 และก็สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ นะครับ ในรัชกาลที่ 9 นะครับสมเด็จพระพันปีหลวง และก็สมเด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพล อดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะครับ คือพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรานะครับ แล้วก็ ถัดมานั้นก็จะเป็นพระธาตุ ทั้ง 7 พระธาตุนะครับ ของจังหวัดนครพนมนะครับ พระธาตุประจำวันเกิด ก็ไล่มาตั้งแต่องค์พระธาตุพนมซึ่งอยู่ตรงกลางนะครับ องค์พระธาตุเรณูนครองค์พระธาตุเมืองนครพนม องค์พระธาตุท่าอุเทน องค์พระธาตุเรณูนครองค์พระธาตุนาว่า องค์พระธาตุมหาชัยองค์พระธาตุศรีคูณและก็ยังมีพระธาตุอีกหนึ่งองค์นะครับ ที่สร้างใหม่ก็คือองค์พระธาตุมรุกขนคร นะครับ แล้วก็มี รูปของ องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับมีพญาศรีสัตนนาคราช สวยงามครับ เรือไฟของอำเภอโพนสวรรค์ อีกหนึ่งลำครับกำลังปล่อยออกมา วันนี้มีพี่น้องประชาชนมาหลายหมื่นคนนะครับ เพื่อมาชม งานไหลเรือไฟ ของจังหวัดนครพนมครับ ครับชมพลุของอำเภอศรีสงครามนะครับ เรือไฟน่าจะไปถึงจุด ท้ายเมืองนะครับ เมื่อไปถึงท้ายเมืองนครพนม ก็จะหันเรือเข้าฝั่งนะครับ เพื่อจอด ครับเป็นบรรยากาศ สนุกสนานครับตามวิถีชีวิตคนทำเรือไฟครับ วันนี้ก็สนุกสนานทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้งประเทศไทยและก็ฝั่งทางสปป.ลาวครับ1 ปีก็มี1 ครั้งครับ ประเพณี ไหลเรือไฟ ที่จังหวัดนครพนม โอ้ลมจังเลย มาก